แห่งกุมภวาปี
ถ้ามีคนมาถามคุณว่ากินเหล้าได้อะไร
เริ่มแล้ว
ได้ทุกเมื่อกูอะ <laughs>
เออ
ลาเบื่อความโกหก โอ้โหเสียจริง ลาก่อนผู้หญิงที่ชอบหลอกลวง อยู่ไปช้ำใจฟรีฟรีแค่นี้เจ้าทำให้ช้ำสวง ทนดูความลวงมาห้าหกปี เหลือทนดูคนพูดจาโกหก หัวอกระกำหลอกลวงจนนำใจดำสิ้นดี
ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์
ไม่รักแล้วใหญ่ ให้รอ
มาอีกแล้วครับ
ไม่รอแล้วทำ
สมานหนึ่งทัวร์
พอพอกันที่
มาพร้อมกับ
มุสลา ยังไม่ตายยังหลอกเพียงนี้ ถ้าตายเป็นผีคงหลอกพี่กว่านี้สินา ปลาไหลว่ารื่นลูกปืนว่าไว้ยังอายกันดา ผีดุดุที่ในป่าช้ายังกลัวแก้วตา หลอกลวง ขอลา หน้ามุนเบื่อคน
แห่งกุมภวาปี
ไปแล้ว
เจ็บอกเจ็บใจ
เริ่มแล้ว
อยู่ไปไม่ไหวหัวใจจะกลัว
เชอ
หลอกเราให้รอรอรอบอกพอสักคำเธอคำลวงลบชื่อพุ่มพวงด้วยสยโย นาลา